10 กันยายนนี้นะครับไทยลีก 3 ก็กำลังจะเริ่มเปิดฉากฤดูกาลใหม่นะครับวันนี้ตูดูบอลไทย พาไปชมบรรยากาศสนามซ้อมครับ Facility ของทีมสงขลา FC หน่อยครับ ช่วงที่ล่องใต้ครับ Pre-season เกิดขึ้นเราได้รับคำเชิญจากทางสงขลา FC นะครับเพื่อพาทัวร์สนามซ้อมบอกเลยว่าว้าวมากแล้วก็ทำให้หลายๆคนได้เห็นเลยครับว่าฟุตบอลในดิวิชั่นอย่าง T3 เนี่ยก็มีสนามซ้อมแล้วก็ Facility ที่เพียบพร้อมจริงๆนะครับ
สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของทริปที่เรามาล่องใต้ครับนะครับ แล้วก็เรากำลังจะกลับ ช่วงบ่ายๆแล้วก็มีเวลาว่างอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็คุยกับทีมงานสงขลาเพราะว่าขึ้นชื่อมาก เพราะว่าบุคลากรฟุตบอลแล้วก็แต่ละทีมเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสนามซ้อมสงขลาเนี่ยดีมาก ก่อนหน้านี้เราได้คุยกับทีมงานเคลเม่อาจารย์เอี่ยมเราก็ทีมงานเคลเม่ทริปนี้เคลเม่ก็น่ารักมากดูแลเราด้วยเคลเม่ก็บอกว่าต้องมาดูเขาสนามซ้อมดีมาก เมื่อวานนี้ไป talk กับสุพนัน สุพนันก็พูดว่าสนามซ้อมดีมาก ก็เลยติดต่อทางสโมสรสงขลาว่าขอมาทัวร์หน่อย เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะพาดูสนามซ้อม มันจะเคลมว่าคือสนามซ้อมที่ดีที่สุดของ T3 ได้ไหมวะ เดี๋ยวไปถามเขาแล้วกัน นี่ก็น่าจะเป็นโซนที่เขาน่าจะวางแผนที่จะ ทำเพิ่มขึ้น เพราะจากตรงนี้ที่เรามองไปเนี่ย
แดดร้อนมาก
ใช่แดดร้อนมาก เอาจริงคือคลิปเนี้ยผมอยากให้ทุกคนที่ดูเนี่ยโอเค คนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วดูอาจจะอินกับการที่แบบว่าเฮ้ยเราได้เห็นวงการฟุตบอลไทยพัฒนานะ แต่อยากให้ผู้ใหญ่ที่มีเด็กๆ และอยากให้เด็กๆ เป็นนักฟุตบอล หรือแม้กระทั่งน้องๆ หนูๆ ที่เวลาติดตามช่องเนี่ย คุณดูแล้วก็เอาไปเป็นแรงบันดาลใจในการอยากเป็น นักฟุตบอลนะ ดูดิ ถ้าถามว่า เนี่ยมีอย่างเงี้ย ตอนกูสัก7 ขวบอะ โอ้โห ดูครับ คือที่เนี่ยเขาเป็นเหมือนเป็นออฟฟิศของทีมสงขลาด้วยนี่ครับสุดหล่อของเรามาแล้วนะครับชุดเคลเม่สวัสดีครับขออนุญาตมาเยือนเหนื่อยไหมฮะ
หลังจากโลกได้ครับใช่ไหมครับ
โอ้โห นี่ขนาดเรายังล้าขนาดนี้ทีมงานจะขนาดไหนเดี๋ยวให้แนะนำกับรายการหน่อยแนะนำตัวหน่อย
ครับสวัสดีครับผมทันนะครับเป็น marketing ของสงขลา FC ครับ
ทันเป็น marketing ตอนมาล่องใต้ครับก็เขาเรียกว่าเราก็เจอกันบ่อย
ครับ
วันนี้จะขอไปเยือนสั้นๆก่อนที่จะเดินทางกลับ
ได้ครับ
สภาพเราสองคนนี่ <laughs> โคตรเหนื่อยแต่ย้ำว่าอยากพาทุกคนมาดูเพราะว่าเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆด้วยแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนที่ทำฟุตบอลด้วย
ครับ
แล้วก็บุคลากรกีฬาด้วยตรงนี้ทั้งหมดมีอะไรบ้างครับมีออฟฟิศของสงขลา FC
ตรงนี้เป็นฝั่งนี้จะเป็นออฟฟิศครับแล้วก็ของ staff ด้วยแล้วก็พนักงานแล้วก็ข้างล่างจะเป็นโรงอาหารครับ
อ๋อมีโรงอาหารด้วย
ใช่ครับส่วนข้างล่างนี้เป็นห้องประชุมใหญ่
ห้องประชุมโอเค
ครับส่วนฝั่งนี้จะเป็นฟิตเนส แล้วก็ข้างบนเป็นห้องเล่นเกมห้องพักผ่อนผ่อนคลายครับ
โอเคเราควรจะไล่เรียงไงให้มันเป็นเรื่องเป็นราวดีครับพี่ดัน
พาชมออฟฟิศก่อนก็ได้
เอาได้เลยครับ
ครับผมเชิญทางนี้เลยครับ
ไปดูออฟฟิศกันก่อนไอ้บูมดูไว้นะเพราะว่าเมื่อวาน ทำความรู้จักสาวสงขลาไว้แล้ว เพื่อมาทำงาน
ทางซ้ายมือจะเป็นห้องประชุมทีมครับ
ห้องประชุมทีม
ใช่ครับ
มันจะมีความ มืดมากเลย โอเค
ครับส่วน
ไม่มีอะไรห้องประชุมปกติ
ครับห้องนี้จะเป็นห้องพี่อู๊ดที่ว่าแกจะอยู่ห้องนี้
อืม แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบออฟฟิศนะโซนนี้นะ
ครับ
ครับ ปกติเขาก็ จะคึกครื้นอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ตอนนี้ก็เป็นช่วงเบรกด้วย ครับฝั่งขวามือของพี่เต้ก็จะเป็นตัวของห้องอาหารครับเป็นห้องทำอาหาร
อ๋อสวัสดีครับ
ก็จะมีแม่บ้าน
โอ้ โภชนาการ ไป
ตรงมาก็เป็นที่ รับประทานอาหารกันครับจะเป็นทั้งข้างนอกแล้วก็ทั้งในห้องแอร์ ก็จะเป็นสองโซนครับ
อ๋อ ก็ feel แบบ นั่งกินมีข้างในข้างนอก
ใช่ครับ
อืมอืมอืม
ก็ ของเราจะมีเยาวชนนะครับก็รองรับทั้งสองแบบ
อ๋อแปลว่าตรงนี้เขาถูกสร้างมานานแค่ไหนละ
ประมาณ4 ปีครับ
4 ปีว่าจะยังดูใหม่อยู่เลยนะ4 ปีก็มีตั้งแต่ชุดใหญ่
ใช่ครับชุดใหญ่ชุดสงขลาซิตี้ที่ทำทีมขึ้นมา
ที่เป็นทีมรองเอ้ยที่เป็นทีมเล็กด้วย
ใช่ครับแล้วก็มีชุดเยาวชนที่รวมทีมกันมา
เยาวชน เยาวชนนี่มีกี่อายุเท่าไหร่มั้ง
มีU17ครับ
แปลว่า
U17 ของเยาวชนแห่งชาติตอนเนี้ยก็เป็นตัวแทนภาคใต้ไปแข่ง
ที่เมื่อวานเราเจอที่สนามที่เป็นชุดดำที่เป็นบอลบอย
ใช่ครับเป็นใช่ครับบอลบอย
อายุ17
ใช่ครับ
แปลว่าน้องๆ อยู่ที่นี่ไหม
น้องๆช่วงเก็บทีมมาอยู่ที่นี่ครับเก็บตัวอยู่ที่นี่กันใช่แต่ตอนนี้คือกระจัดกระจายกันอยู่
อ๋อช่วงเก็บตัวอยู่ที่นี่ อ๋อ นะครับ
พาไปเจอ
อ่ะไป
ฝั่งนี้จะเป็นห้องพักนักกีฬามีชั้นหนึ่งกับชั้นสองเลยเป็นห้องรวมด้วยห้องแยกด้วย
อ๋อ ของตึกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แปลว่าอันนี้ก็คือ
แล้วตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ต่างชาติจะอยู่ที่นี่ครับแล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าใครที่อยากส่วนตัวมีครอบครัวมาด้วยเนี่ยก็จะ
เขาจะมานอนช่วงไหนนะ อ๋อ อยู่ข้างนอก
ย้ายไปข้างนอกครับ
แปลว่าก็ไม่ได้มีการแบบว่ามารวมกันวันไหนอะไร ไม่ได้มี
ไม่มีครับแต่คือเหมือนกับว่าช่วงก่อนจะทำการซ้อมเนี่ยก็มีการประชุมทีมอยู่แล้วทุกคนก็จะมาพร้อมมาที่นี่ครับ
อ๋อ อ๋อ
ไปพาไปดูฟิตเนสนะครับ ตรงนี้เป็นห้องพยาบาลนะครับ
ห้องพยาบาล อ่า
อาจจะ ของไม่ได้เก็บนิดนึง
<laughs> นี่เอาจริงๆ ว่าสนามซ้อมที่นี่แบบสามารถแบบ เคลมได้เลยไหมว่าแบบดีที่สุดในทีสามเลย
ใช่ครับอาจจะดีที่สุดในภาคใต้ด้วยซ้ำ
ใช่ไหม เนี่ย
ครับ
เพราะเอาจริงมันก็ไม่เคยเห็นที่ไหนนะใช่ไหม
ที่มาตรฐานขนาดนี้
เออดูดิเนี่ยทุกคนหันไปดูตรงนี้ดิทั้งการจัดวางอุปกรณ์เลือกใช้วัสดุดีเอาอย่างเงี้ยดีไม่ดีอะ ทีมทีหนึ่งก็ หลายๆทีมก็ยังไม่ได้มีสนามซ้อมถึงระดับนี้ไงในมุมหนึ่งที่อยากพาทุกคนมาดูคือแบบโห มันอาจจะทำให้ กระตุ้นความอยาก พัฒนาวงการฟุตบอลไปอีกนะอย่างฟิตเนสเขาก็จะมากัน ช่วงไหนหรือว่ามีแบบบังคับเข้าหรือเป็นอะไรอย่างนี้ไหมครับ
อ๋อถ้าเป็นนักเตะใช่ไหมครับ นักเตะคือที่อยู่ที่เนี่ยก็มาเล่นได้ตลอดอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่คือถ้าเป็นช่วงฝึกซ้อมมีคอร์สฟิตเนสก็
มันก็มีคอร์สด้วย
ใช่ครับ
โห
ลองดูไหม
<laughs> มึงดูแขนกูด้วย เมื่อวานกูยืนกับนักบอลกูก็ไม่ <laughs> กูก็ไม่น่ารอดอ๋อได้อยู่ <laughs> กลัวจะปิดรายการตอนนี้แหละ กลัวเขายืนไว้กับข้างล่างแน่เลยนี่ <laughs> ทำไมกูไม่เป็นนักกีฬาเขาวะ ฟิตเนส
พาไปดูสนาม
ได้ครับเดี๋ยวตูดูยูไนเต็ด เดี๋ยวกูสั่ง มีตังเหรอเราถามอันนี้ก่อนดีกว่า ประกาศก้าวเลย เดี๋ยวตูดูยูไนเต็ด
ต้องเรียกซ้อม
อย่าทำศูนย์ฝึกซ้อมแล้วก็ฟิตเนสเดี๋ยวร่างโปรเจกต์ไว้
อีกกี่ปี
40
ไม่เสร็จด้วยวะ
ยังไม่ หมายถึงตัวโปรเจกต์อ่ะจะเขียนอ่ะอีก40 ปีถึงจะเขียน <laughs> เดี๋ยวไปดูสนามซ้อมเมื่อกี้มองจากมุมไกลๆบอกว่าเฮ้ย mood คล้ายๆสนามซ้อมซัปโปโรเหมือนกันนะตอนที่เวลาเราเห็น ในคลิปอะข้างหน้านี้ที่ยังเป็นนี่อยู่ก็คือเป็นแผนในอนาคตที่จะทำเพิ่มแบบ
ใช่ครับจะเป็นแผนอนาคตในตัวของสนามหญ้าจริง
อ้าวแล้วตอนนี้ที่มีอยู่คือทั้งหมดกี่
สนามหญ้าจริงมี2สนามครับตอนนี้แล้วก็มีสนามหญ้าเทียม
แต่แล้วทำเพิ่มอีก
ใช่ครับ
เพราะ
จะเป็นรองรับพวกเยาวชนในอนาคตครับ
อ๋อ
ก็จะมีชุดใหญ่เหมือนที่ผมแจ้งไปตอนแรกว่าจะมีสงขลาซิตี้เข้ามาด้วย
อ๋อซึ่งตอนนี้ ซึ่งในอนาคต คือหมายถึงว่าในอนาคตแค่นี้มันก็จะยังไม่พอ
เราเป้าหมายเราอยากเป็นเหมือนกับเป็นที่มาตรฐานที่สุดในภาคใต้ก็คือรองรับทุกอย่างไว้
ก็คือเผื่อในอนาคตอ่ะอย่างเหมือนเหตุการณ์ล่องใต้ครับ
ครับ
มันก็จะได้มีสนามซ้อมเผื่อสำหรับทุกทีมอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่ก็คือจบที่นี่ที่เดียวเลย
โอเคโอเค
ครับผม
ซึ่งตอนนี้2สนามแล้วก็มี2สนามหญ้าจริง
ใช่ครับ
แล้วก็เป็น1สนามหญ้าเทียม
ใช่ครับ
และในอนาคตนี่เป็นอีกหนึ่ง
ใช่ครับ
โอ้โห ไปดูกันต่อเดี๋ยวไปดูไหนกันครับนี่กันนะฮะ
ฝั่งนี้นะครับ
ได้ครับอย่างตรงนี้คืออะไรครับเนี่ย
ตรงนี้เป็นห้องน้ำครับมี2ห้องห้อง
อ๋อห้องน้ำ
นักเตะ ก็คือเหมือนตอนชลบุรีกับท่าเรือมาก็แยกกันห้องคนละห้องเลย ก็คือเราจะมี2ห้องไว้ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นห้องเก็บของครับ
ห้องซ้อม ห้อง locker room ชลบุรี
ครับ
แล้วของท่าเรือ
นี่ครับนี่ครับ ประตูล็อกไว้เดี๋ยวไม่ให้เปิดให้ดูเลย
locker room ครับ
ครับ
โอ้ หูนี่หูสนามหรือหูแดดเอาดีๆ <laughs> หูแต่ โอ้แต่บรรยากาศดีนะบรรยากาศดีนะ
ถ้าแบบถ้ามาตอนเย็นเนาะ
ตอนเย็นบรรยากาศดี
ใช่ตอนนี้ทุกคน <laughs> ตอนที่เรามาคือบ่ายโมง ซัปโปโรไหม เนาะ ตอนนี้ ซับไม่ไหวซับไม่ไหว โอ้ นี่อย่างที่เมื่อกี้พี่บอก มีอัฒจันทร์ด้วย
ใช่ครับ
ก็คือเผื่อถูกจัดแข่งอะไรด้วยแบบนี้
ใช่ครับก็เวลามีการวอร์มทีมเยาวชนก็ผู้ปกครองก็จะมาดูได้ฮะ
อ๋อสวัสดีค่ะ เออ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  สองสนาม
เดี๋ยวคุยกับบิ๊กทิวก็ได้ครับ
แล้วก็
แบบผมอธิบายแล้วกันโอเค
ได้เลยครับ ทำไม
โอเค
พี่ก็
มันบิดไม่ได้หรอก โอเค ทั้งหมดที่นี่นะครับ
<laughs>
ตามแผนของเราเดิมก็คือจะมีทั้งหมด3สนามจริง
อืม
นะครับ1สนามหญ้าเทียม นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้ว3สนาม
ครับ
ก็จะเป็นสนามหญ้าพาสพาลัม2สนาม แล้วก็จะเป็นสนามหญ้าเทียม1สนาม แล้วสนามที่กำลังทำอยู่ตอนนี้จะเป็นสนามหญ้านวลน้อย
อืม
เพื่อให้รองรับกับ สโมสรต่างๆในโซนใต้
อ่า
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ใช้หญ้าตัวนี้
อ๋อ
จะใช้นวลน้อย
มันต่างกันไงครับพี่
นวลน้อยจะเป็นหญ้าที่ดูแลง่ายกว่า
อืม
ความหนาแน่นต่ำกว่า
อืม
นะครับ แล้วก็หญ้าตัวนี้เนี่ย ใบมันจะตั้งตรงถ้า
หญ้านี้จะเป็นหญ้าที่อย่างไทยลีกปกติไทยลีกปกติเราจะเห็นแบบนี้
ไทยลีก ใช้ตัวนี้ สนามติณใช้ตัวนี้
อ่า
ถ้าเราเล่นเหย้าเราก็
อ๋อ
ซ้อมสนามนี้ ถ้าเราเล่นเยือนเดี๋ยวเราจะไปซ้อมสนามนู้น
อ๋อเข้าใจแล้ว
ประมาณนี้
ก็คือ อาจจะให้เกิดหลายๆคนติดตามฟุตบอลต่างประเทศเงี้ยมีหลายๆสนามเพราะว่า รู้ว่าไปเจอกับหญ้าแบบไหน
ใช่
ในสนามไหนก็จะได้ซ้อม
สนามนั้น
สนามนั้น
แล้วก็สนามนั้นมันก็สามารถปรับได้ครับ
อ่า
สมมุติหน้าฝน
อืม
โอเค ถ้าที่นี่ฝนไม่ตก แต่ว่าสมมุติเราไปเยือนสตูล
อืม
ที่ฝนกำลังตกหนักในฝั่งอันดามัน เราก็ฉีดน้ำ
เพื่อให้
ให้มันซึมให้มัน
จำลอง
เหมือนกัน
อืมอืม
ประมาณนั้น
อืม
ครับ
ทีนี้ อันนี้คือแผนนะปัจจุบันเป็นแบบนี้
ครับ
แผนที่หลังจากนี้เพิ่มตรงนี้เรามีแผนอะไรอีกไหมฮะ
มี plan อะไรอีก แต่เดิมเนี่ยมันจะมีการเตรียมสร้างสนามจริงอยู่ด้วย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ชะลอไป
อ่า
เนื่องจากเศรษฐกิจ
อ๋อสนามจริงหมาย
สนามที่จะใช้
คือหมายถึงว่าที่จะใช้แทนสนามติณ
ใช่ ก็ด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วยมันก็ต้องชะลอไป
อ๋อ อ่าอ่า ครับ
นะครับ
อืม
ด้วยแฟนบอลที่มัน ช่วงนี้เขาก็เศรษฐกิจตกต่ำเหมือนเมื่อวานอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เห็นได้ชัดว่า
คน
แฟนบอลก็บางเบาลง
อืม อืม
นะครับ
ครับผมอันนี้ให้ทุกคนได้เห็น สนามซ้อมอย่างสนามหญ้าเทียม ไซส์เรื่องของไซส์นี่ก็
ประมาณ9คนครับ
9 คน9
9คนถึง10คน ไม่ถึง11ครับ เพราะว่า พื้นที่มันไม่ได้
ด้วยพื้นที่ด้วยเนาะ
ใช่ครับ พื้นที่มันไม่ได้
แต่จริงๆสนามหญ้าเทียมก็ไม่ได้ถูกเขาเรียกว่าใช้เพื่อซ้อมในการไปแข่งอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ครับ
เพราะในภาคใต้ก็ไม่ได้มี
ใช้เพื่อการ maintain ใช่
สนามหญ้าเทียม
เมื่อก่อนมันมีสนามยาลอครับ
อ๋อ
ยาลอเคยใช้สนามหญ้าเทียม
ครับ
ในการแข่งขัน
อืม
แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ขนาดนี้
อ่า
แต่อันนี้เอาไว้ใช้ maintain นักเตะอย่างเดียวนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
maintain พวก การ warm up
เบา
ใช่ เหมือนเวลาฝนตกหนักก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นสนาม
ๆอ๋อ
ครับ
ครับผม เพราะฉะนั้น นี่พาทุกคนมา ดูบรรยากาศนะครับสนามซ้อมของสงขลา บรรยากาศดีเพียงแค่เรามาผิดเวลาแค่นั้นเองตอน
วันนี้เขาไม่มีซ้อมครับ ทั้งเยาวชนไปเก็บตัวที่สมุย เพื่อรอแข่งเยาวชนแห่งชาติ
อืม อืม
นะครับ แล้วก็ชุดใหญ่ก็หลังจากจบเกมเมื่อวานก็พัก
เมื่อวาน
2 วัน day off
อืม
ต่างคนก็กลับบ้านบ้าง
ครับ
พักผ่อนบ้างนะครับเพื่อที่จะมาเตรียมตัว
อืมอืมอืม
pre-season เพื่อรับกับเชียงรายยูไนเต็ดต่อ
อืม ได้เลยครับขอบคุณมากเลยครับพี่ทิวครับ
ครับ
ที่พาเราได้เห็นบรรยากาศของสงขลานะครับเชื่อว่าทุกคนเห็นแล้วก็น่าจะ เห็นภาพมากขึ้นนะแล้วก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจอยากพามาเห็นเพราะว่าเชื่อว่าน้องคือหลายๆคนที่ติดตามเราก็เป็นน้องๆที่โอเคมีความฝันอยากเตะฟุตบอลอยากเป็นนักฟุตบอล การได้เห็น facility แบบนี้สิ่งอำนวยความสะดวกแบบนี้สนามซ้อมแบบนี้มันจะทำให้ทุกคนแบบ มีแรงของความฝัน ที่อยากจะลุยต่อนะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
ก็เป็นห้องนั่งเล่นนะครับ ก็มี PS5 2เครื่อง มีโต๊ะพูลนะครับ มีคอม
มีเพย์ห้า มีร้านเกมอยู่ด้วย
ใช่ซึ่งห้องนี้เด็ก ก็จะอยู่กันนานหน่อย เด็กๆก็จะอยู่กันส่วนใหญ่ก็อยู่ห้องนี้ ชุดใหญ่มา ก็มากองอยู่นี้ก่อนซ้อม
อืม
บางส่วนก็ฟิตเนส บางส่วนที่ฟิตเนสเสร็จก็มาพักห้องนี้ รอที่จะซ้อม session ตอนเย็น
มีห้องพักห้องแบบ ชิลๆรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ดูหนังเล่นเกมเล่นคอมส่วนใหญ่จะไอ้นี่
อืม
ก็เป็นส่วนใหญ่
ครับ
จริงๆถ้าเกิดมาวันที่แบบมีการ session ซ้อมจริงๆก็จะเห็นว่าแต่ละคนมันอยู่กันยังไง
จะวุ่นวายหน่อย
ใช่จะค่อนข้างเยอะหน่อยตรงนี้
ครับ
มุมตรงนี้ก็เห็นวิวทั้งหมด นะครับ
สนามใหม่นี้มีแผนเสร็จช่วงไหนครับ
น่าจะเป็นปลายกันยา
อ๋อ
ตอนนี้กำลังเคลียร์ริ่งหน้าดินอยู่
อากาศดีนะ
โอ้สุดยอดเลย หาที่ไหนเนี่ยที3แบบนี้
เออ
ด้านบนก็จะเป็นห้องพักครับตูเต้
ไอ้โซนนี้ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับด้านบนนี่จะเป็น U17 จะพักห้องแรก
จะเป็น1 ต่อ 1ไหมครับหรือว่าหมายถึงว่าห้องหนึ่งก็
U17 จะเป็นรวม
อ๋อ
ที่เหลือจะเป็น1ต่อ1หมดเลย
อ๋อ
สันติภาพในประตูก็ห้องนู้น
อ่า
จะเดลลิเป้อันนี้ก็ห้องสตาฟ ที่แบบต้องค้างคืนสมมติงานดึกอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ก็ค้างคืนที่นี่ได้แล้วที่เหลือก็เป็นห้องรองรับเฉยๆต่างชาติมี2ตอนนี้
อ๋อ
กำลังหาเขากำลังหาคอนโดที่เขาต้องการอยู่แต่เขายังหาไม่ได้
อ่าครับ
ว่าเขาชอบแบบไหน ประมาณนั้น เพราะส่วนใหญ่ต่างชาติที่บินมาสมมุติเรา import นักเตะต่างชาติมาก็จะมา drop ที่นี่ก่อน
อืม
มาอยู่ที่นี่ก่อนเพื่อที่เขาจะได้เลือกคอนโดที่เขาต้องการ
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ส่วนนักเตะที่เรายืมมาเหมือนปาร์คยศวัตรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็อยู่ห้องนี้มาก่อน
อ๋อ
ครับ ก็จะเป็น
แต่ส่วนใหญ่แบบว่าคนที่มาอยู่นี่ก็คือยังหาที่พักไม่ได้สัญญาสั้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณ
ครับสัญญาสั้นสัญญายืมจากทีมอื่นเนี่ยก็ต้องดูแลให้ดีหน่อย
อ่า
ส่วนนักเตะของเราเนี่ยก็จะมีอพาร์ตเมนต์รองรับอยู่ในเมือง แต่บางส่วนที่แบบขี้เกียจเดินทางไกลก็อยู่ด้านล่าง
อ๋อ
ข้างล่างก็จะเป็นชุดใหญ่อยู่
อืม
ครับ
แล้วก่อนหน้าที่สงขลาจะมี สนามซ้อมเนี่ยครับวิธีการทำงานมันต่างจากตอนนี้ไหมครับ
เมื่อก่อน เราตะลอนหาออฟฟิศครับ ยืมออฟฟิศคนอื่นเช่าออฟฟิศคนอื่นอยู่แล้วก็ซ้อมที่
สนามติณ
มอ
อ๋อ
เมื่อก่อนตะลอนครับ
อ่า
มีกันอยู่3คนมีผม
โอ้โห
มีน้องบอลแล้วก็มีบัญชี
อืม
อ๋อแล้วมีการตลาดคน4คนออฟฟิศเมื่อก่อนมี4คนแล้วก็
อ่า
นักฟุตบอลก็ไปซ้อมตามที่ต่างๆไปซ้อมจะนะบ้างไปซ้อมมอบ้างอะไรเงี้ยคือตะลอนกันเมื่อก่อนมันไม่ได้แบบมีอย่างนี้
อ่า ในแล้วหลังจากพอมีสนามซ้อมเขาเรียกว่าอะไร คือถ้าพูดให้เห็นภาพคือพอมีสนามซ้อมเนี่ยหรือมีทั้งหมดเนี้ยมันทำให้
ง่ายขึ้นครับสะดวก
ง่ายขึ้นหนึ่ง
ในการจัดการไม่ว่าจะเป็นโค้ชเราก็ได้คุยกันมากขึ้นได้ปรึกษามากขึ้นได้เห็นแผนงานของเขามากขึ้น
อืม อืม
จะได้ไม่ต้องเกิดคำถามว่าทำไมไม่ทำอย่างนี้ทำไมไม่ทำอย่างนี้ทำไมไม่ทำอย่างนี้
อืม
ในมุมมองผู้บริหารแต่เราก็
แล้วมันก็ยกระดับ
ใช่
ในทุกภาคส่วนด้วยไหม
มันใช่ ใช่ทุกภาคส่วนมันยกระดับหมด
อืม
ดูแลเด็กก็ดูแลง่ายเราอยู่ตรงนี้เราเดินลงมาเราเจอนักบอล
อืม
แต่ละคนอยู่ตรงนี้เราเห็น
อืม
แต่ถ้าเกิดอยู่ที่อื่นบางทีเราไม่ได้เห็นไม่ได้ติดตามเขาตลอดแต่ที่นี่เราเห็นตลอดเราเห็นจากข้างบนเราก็เห็น
อ่ะเรื่องกินอีก
ใช่ครับ
เรื่องอะไรอีก
ใช่
อืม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 
แล้วก็โค้ชก็ได้ทำงานร่วมกันระหว่างโค้ชเยาวชนโค้ชชุดใหญ่ได้มีการปรึกษากันเอาใครขึ้นมาจากชุดเยาวชน
อืม
ก็เหมือนที่เห็นก็มีน้องออฟเมื่อวานก็ได้เล่นเบอร์69
อืม
ก็ได้เห็นแล้วว่ามันมี พัฒนาการแล้วก็ ข้อมูลจากโค้ชเยาวชนที่มีอยู่เนี่ยของน้องออฟเนี่ยก็ส่งต่อถึงโค้ชชุดใหญ่ มันก็เป็น ต่อเนื่อง
นะครับครบถ้วนนะครับทุกคนพามาได้เห็นทุกมุมของ ศูนย์ฝึกซ้อมของสงขลา FC นะครับเผื่อแบบใครแบบอุ้ย อยากแล้วอย่างนี้สมมติน้องๆหนูๆที่เขาเรียกว่าอยากเข้ามาเป็น Academy ของสงขลา
มันมี Academy สองแบบตูเต้ Academy แบบแรกก็คือเป็นนักเตะที่โค้ชเยาวชนเราคัด กับแบบที่สองคือเป็นคอร์ส Academy ที่มาเรียนที่นี่
ก็คือมาสมัครแหละ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีการต่อยอด สมมุติถ้าเด็กคนนี้ที่มาเรียนจ่ายเงินเนี่ย มีพัฒนาการที่ดี โค้ชเยาวชนเห็นแล้วแบบเฮ้ยชอบดึงขึ้น
อ๋อเอาง่ายๆสมมุติวันหนึ่งผมมีลูก
ดึงขึ้นมา ครับ
แล้วก็ มาสมัคร
ครับสมัครเรียน
ก็เหมือนเป็นคอร์สมาฝึกซ้อมอะไรอย่างนี้แหละสมมุติดี
ใช่ มี ครับ
ก็จะถูกยกขึ้นไปเป็น Academy
เข้าชุดเยาวชน แล้วในชุดเยาวชนก็มีการคัดทุกปีอยู่แล้ว
และ ชุดเยาวชนในแต่ละปีปึ๊บถ้าดีก็ต่อยอดไป
ครับ
อ๋อนะครับ
มันมีต่อยอดสองแบบจากคอร์ส จ่ายเงินกับ คัด
คัดมา
ใช่
แล้วท้ายก็จะไปรวมในที่เดียวกัน
ใช่
โอเค ขอบคุณพี่ทิวมากครับ
ครับ
แล้วก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะได้เห็นสนามซ้อมก็น่าจะมีแรงบันดาลใจนะแล้วก็ไปต่อยอดกันแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะฮะกลับจากสงขลาแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับ ทุกคนฮะ
ครับ
ดูจบแล้วเลื่อนมาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หลังบ้านเนี่ยเห็นนะว่าดูแล้วไม่ Subscribe กันนะครับ
ถ้าไม่กดนี่พวกเรางอนนะ งอนนะเว้ย อย่าลืมกดนะ ไม่งั้นผมงอนนะ
ใครงอนแบบสายผู้หญิงซะแล้ว
เออช่วยกันกดด้วย
นั่นแหละ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับ